เลยไงนะ
ตามความฝันต่องวดนะครับ ปล่อยแล้ววันนี้นะครับ
งวดที่แล้วก็อย่างว่าเนาะเข้า
บนล่าง
บนล่างเลยใช่ไหม
บนล่าง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่ ในงวดที่แล้ว อยากเล่าความฝันได้ไหม
ไอ้
พอดี
ค่ะพี่ทัศน์เล่าให้ฟังเลยเนาะ
มันมีช่องที่มาใหม่เลย
ค่ะ
เข้ามาใหม่เนาะให้เราความฝันและงวดที่แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
งวดที่แล้วมี ทั้งต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้าย
ครับ
โอ้ทำไมเงียบเหลือเกิน
แหมไป
สั่นงอกเลย
แบกฟืนบ่
แบบปืนด้วย
เนี่ย
อะไรวะ
ไหน
งวดที่แล้วต่องวด เนาะพอดีบ่าวศักดิ์ไม่ได้มาก็เลยต้อง
ครับผม
บอกให้ FC บ่าวศักดิ์ได้ดูได้ฟังได้รู้ได้ชม
ครับผม
ครับ
ฝันว่าใส่บาตร กับหลวงปู่
อืม ครับผม
จะเป็นบาตรสารเป็นบาตรสีทอง ไอ้สีเงิน
อืม ครับ
สีเงินแสงออกมาอีกเนาะ
ใส่บาตรกับแม่ ครับ ใส่บาตรกับแม่แม่อายุ90ก็เลยตีเป็นตัวเลขไปผมใส่มือซ้าย5ครั้ง
อืม
แม่ใส่มือขวา2ครั้ง
ครับ
ครับ แต่ผมไม่ตี25เพราะมันเป็นเลขดัง
อืม
ก็เลยตีเป็น715แล้วก็590 590ได้มาจากไหนอายุแม่90แล้วผมก็ใส่มือซ้าย5ครั้งก็ตีเป็น590ครับ
อืม
โค้งสุดท้ายหลวงปู่บอกว่าอันนี้ฝันเห็นหลวงปู่โค้งสุดท้าย
ครับ
ต่องวดก็เนาะนานนานพอสมควรต่องวด
ครับ
ฝัน
ช่วงนั้นที่พี่มาช่วงหวยออกอันนั้นผมให้26เนาะ
ครับ
อืม
26แล้วก็ชาวบ้านไปถามว่า คุณทัศน์ได้เลขลาวไหมโอ้เลขผมเยอะแยะ
อืม
ผมก็เลยบอก264แต่มันออก256เอานั้นเกือบจะถูก 3ตัวเขาก็วิ่งมาโกรธผมโอ้ยแต้มเดียวแต้มเดียว
อืม
โอ้แต่ถ้าถูกสงสัยเขาจับโยนลงถนนแล้ว <laughs> ฝันว่าขับรถตัวเอง ครับ
อืม
ขับมากระท่อมนี่แหละ
ครับ
ขับมากระท่อม มาหาหลวงปู่แต่ไม่เห็นหลวงปู่ เห็นพระธุดงค์ที่ไหนไม่รู้สองรูป
อืม
มีฝันแม่นเลย
ครับอันนี้
อันนี้ฝันก่อนแล้ว
<coughs> ฝันตั้งแต่ต่องวดพี่
อืม
ฟันต่องวด
อืมพระธุดงค์มาจริงเลย
พระธุดงค์มาจริงแล้วสองรูป
แล้วก็
อ่า
เมื่อคืนก็วันพระด้วย
ครับ
เอ้ยวันโกนคืนนี้วันพระ
จ้ะ
ก็เลยออก YouTube ก่อนเนาะ <laughs> ทะเบียนรถของผมก็คือ4574
อืม
457
ครับ
4574
4574แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ตัวไหนตัวไหนก็จะจับให้
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อคืนก็เห็นพระธุดงค์อีก
อืม
ฝัน
ฟันบ่
ฝันพระธุดงค์สองรูป เดินมา เห็นผมถามว่า เธอไอ้อาเจ้า จะพูดภาษาเขมร
อืม
อืม
เธอไอ้อาเจ้า มาดัดเพลิง
ทำอะไรหลานอืม
ผมก่อไฟให้หลวงปู่
อืม
ดัดเพลิงเธอไอ้ดัดเพลิงตะน้ำบ่าย
อืม
สนายลัง ก็พูดภาษาเขมร
แค่นั้น
<laughs> ทีนี้ก็ลุกไอ้พระธุดงค์สองรูปนั้นจะเอาถุงมาเล็กๆถุงกอบแก๊บ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็หยิบเหรียญ25 สตางค์
ครับ
ใส่ไปหนึ่งใส่ไปสองใส่ไปสามแล้วก็โยนให้ผม
อืม
ผมก็หยิบมา เหรียญนั้นก็เก็บไว้ ครับ ก็จำได้แค่นี้แหละ
ค่ะ
แต่ตัวเลขนี่ผมจะตีตัวเลขแบบแปลกๆครับ
อืม
ครับ
ฝันเห็นพระธุดงค์
พระธุดงค์สองรูป
แต่วันนี้
แต่พูดภาษาเขมร
เจอพระธุดงค์จริงๆเนาะ
ครับอันนี้ก็ เจอพระธุดงค์มาจริงๆแล้วก็
อืม
ท่านมาขอ
มาสองรูปจริงๆด้วยนะ
พักคืนหนึ่งก็เลยให้พัก
อ๋อ
ครับปกติไม่ให้ใครพัก
อืม
ครับพอดีเข้าในความฝันก็เลยโทรไปหาไปช่วยเมื่อกี้
โอ้ งั้นจะพักไม่ได้ต้องมาฟันก่อน
ครับ
อืม
อืม
อันนี้ต่อหน้าหลวงปู่
อืม
ฝันเห็นพระธุดงค์จริงๆครับก็มาจริงๆด้วย
พระธุดงค์มาจริงด้วย สองรูป
ครับ สองเดี๋ยวหาว่าสองคนอีก
<chuckles> สองรูปสอง
สองรูป
เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขที่ความฝันก่อน
ค่ะ
ครับผม
มันสเปอะสปะเห็น ช่อง YouTube มาเยอะก็เลยผิดผิดถูกถูก
สั้นบ่
จัด เงีย
นะครับ เขียนนะ
หมดเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
74อันนี้ทะเบียนรถ ทะเบียนรถแล้วผมจะจับตัวเลขแบบนี้744
อืม
ปกติเลขพิทัศน์จะไม่เยอะนะครับ
ครับผมจะจับตัวเลขแบบนี้แล้วก็ เหรียญผมจะตีอีกอย่างหนึ่ง25 25เดี๋ยวจะให้ดู25 25นี้เท่ากับ51 ก็คือตัวนี้51ก็คือเท่ากับ15
อืม ค่ะ
ครับ
ออกแล้วผมตัดออก
อืม
เหลือตัวนี้2 2 2 3ครั้ง เท่ากับ6
ครับ
ก็คือ36
วันที่17 มกราคม 2568นะครับแค่นี้บ่
ทีนี้
อ๋อไม่เยอะ
รอโค้งสุดท้ายที่หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็หาไว้เยอะเกิน
ครับ
จำไว้เด้อ เล็กธุดงค์ไอ้พระธุดงค์ โยนเหรียญให้ผม25เหรียญเอ้ยเหรียญ25สตางค์
อืม
โยนให้3
ครับ
3
ครับโยนให้ผม3 25สตางค์ถ้าบวกจริงๆมันเท่ากับ 75ครับแต่ผมไม่เขียนเพราะ5ลงมาข้างล่างเท่ากับ15
75
51ออกแล้วยังเหลือ2 2 2เท่ากับ 6แล้วก็3เหรียญ
อืม
เท่ากับ63แต่จับ3ตัว063
ครับ
เดี๋ยวฟังเอาทุกคนนะเพราะเลข ตะเคียนก็เยอะเนาะ
เขียนเยอะพี่
เอาประมาณนี้ได้
เอาแค่นี้แหละยังไงก็ ตัวนี้แหละ
อืม 744
744 744
ครับแต่ทะเบียนรถมันมี
4574
4574 อันนั้นอยู่ที่
4574 นะครับ
FC ชอบแต่ 45ก็มีมา
ครับ อืม
เนาะ45ก็มีมา
เลข
ก็คือตัวนี้
ตัวเก่าด้วย
อืมตัวเก่า
ครับ45มีมา7มีมา
4554
น่าจะชอบเนาะ 754แต่ผม
ค่ะ
754
ไม่เขียนเด้อ ครับ
อืม
ครับเป็นแนวทางทุกคน
ผมจะเขียนตัวข้างบนแหละ
ครับ
ครับ ถ้าไม่ผิดก็ถูกหมดนี่
4574
<laughs> อันนี้เนาะ FC เลขมีเข้ามีหลุด
ครับก็จะว่ากันนะครับเนาะ
ครับก็อย่าว่ากันเพราะความฝันบางคนเขาคอมเมนต์มาบอกว่า มันฝันเห็นแต่หวยเลขหวยนั่นแหละโอ้ยผมคนเป็นผมก็ฝันทุกงวดฝันทุกวันแต่ถ้าคนตายฝันไม่ได้โชคลาภ
ครับ
ครับ
หลวงปู่นี่คือ ที่พิทักษ์อยู่กับหลวงปู่สวงจริงๆที่เขามาจริงๆหาหลวงปู่จริงๆหามาทำอะไร
โชคลาภ
โชคลาภ
แล้วก็การค้าขาย
อืม
หน้าที่การงานมาที่3การค้าขายทำมาหากินที่2
ครับ
มาอันดับหนึ่ง
โชคลาภอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ครับ
นะอันดับหนึ่งโชคลาภ
ก็ตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่ก็ไม่รู้ไม่มีใครหลวงปู่ ทำยังไงให้ลูกหลาน ทำนี้ทำกินไม่มีมีหลวงปู่ส้มเลขคละเซรอยคละ
ข อเลข
อืม
ครับขอโชคขอลาภหน่อย
อืม
อันดับแรกเลยเนาะ
อันดับแรกหลวงปู่ก็จะเขียน1000แล้วก็โยนให้เอาไปตีไป
อืม
ปริศนาหลวงปู่เนาะ
พิจารณาหลวงปู่แล้วเราก็ต้องเอาอายุคนที่หลวงปู่โยนกระดาษให้
ค่ะ
นั่นแหละ100ที่หลวงปู่ว่าดอบบาทก็คือ100ดอบบาท ครับแต่หลวงปู่จะเขียนเป็นเลขไทย
ครับเห็นว่าพิทักษ์จะ
ครับ
เลขที่กระท่อมไม้พยูงที่หลวงปู่สวงเคยไป ทราบข่าวว่าพิทักษ์นี่อยากจะไปบ่อยแต่ยังไม่ได้ไปสักที
ครับยังไม่ได้ไปสักทีเพราะ
อืม
ฝันเห็นบ่อยมาก
ฝันช่วงออก21เนาะก็เราให้แอดมินฟัง
อืม
ฝันว่าหลวงปู่พาไปที่กระท่อมแล้วก็ขับรถปกติจะขับรถเก๋งไปเนาะของติดพัน
อืม
แล้วก็ไปเห็นธูปเสียงทายในครุเดี๋ยววันนี้ถ้าได้ไปจะไปชี้ครุนั้นถ้าอยู่
อืม
441กับ221แต่ผมไม่เขียนวันนั้นพอดีเขาบอกว่าให้เอามาร่วมกันก็ได้เถอะ59เนาะวันนั้น
ชงเลข 621
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาออก21ผมก็พลือเจริญเลยสมอง
<chuckles>
เดี๋ยววันนี้เรา
เขาออกจริงเลยนะ21
ครับ
ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายทำที่กระท่อมไม้พยูงกันนะ
ครับ
อืมเขาเรียกกระท่อมไม้พะยูง
ครับเดี๋ยว ครับกระท่อมไม้พยูงนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่นู่นนะครับ
กระท่อมไม้พยุงหลวงปู่ไปตั้งแต่ปี
ครับ
36ครับ
อืม
ไปนั่งกับพื้นแล้วก็คลุกน้ำพริกแดงๆฉันข้าว
อืม
ครับ
FC ไม่เคยเห็นหลายคนไม่เคยเห็นกระท่อมไม้พยูงนะครับ
ครับใช่ครับพี่เพราะทางมันเข้าลำบาก
หาก็ลำบาก
อืม
ตอนนั้นหลวงปู่ไปก็คือคนมาขอหลวงปู่ขอโชคขอลาภเยอะ
อืม
ต่อกระตัวมยืด ไปกระท่อมเรา ผมก็ ไปแล้วก็อุ้มขึ้นรถไถนาเดินตาม
อืม
ครับจากเพชร20
ครับ
95แรงมาก็ขับไป ไอ้คนเดินตามก็ตามไปถึงตรงนั้นก็กลับคืนว่าไปไม่ได้ ช่วงนั้นท่านก็ไปอยู่ประมาณ น่าจะ5 คืน
ครับ โอเคเดี๋ยวเรา
ตามต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ติดตามคลิปหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้
สุดท้ายพี่ทัศน์
สุดท้ายนี่ก็ อุ่นเหลือเกินเนี่ย
นะครับ
อ๋อสุดท้ายนี่โชย
โชยโรคแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจบ
ไม่ผม เบอร์ยังไงไม่รู้วันนี้
ครับผมไม่เป็นไร
เป็น
อันนี้ก็
แนวทางนะครับ
ฝันต่องวดเนาะฝันว่าขับรถตัวเองแต่ฝันเยอะกว่านั้นแต่มันลืมบ้างอะไรบ้างพอ เมื่อคืนก็ฝันเห็นพระธุดงค์โยนเหรียญให้เหรียญ
ครับผม
นั้นจะเป็นเหรียญ25 สตางค์ให้3 เหรียญ
อืม ครับผม
มือบางนิดนึงครับ
อีกคนเขาจะตี35ก็ได้
มือบัง
มือบางนิดนึงครับ โอเค
อันนี้ผมจับให้เด้อ744ถ้าทะเบียนรถ 4574แล้วก็ทำไมคุณทัศน์ต้องเขียน36ก็เหรียญ25เนาะมันจะมีเลข2อยู่ข้างหน้าเรียงกันก็ตีเป็น6แล้วก็ 3เหรียญเราก็ตีเป็น 63แต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าบวกกันก็คือเท่ากับ75
ครับ อืม ครับ
75มันมีตัวนี้แล้ว
อืม
ครับตัวนี้แล้ว ก็เลยไม่เขียนแต่54นี้ก็งวดก่อนก็มี54อันนี้ก็เลยผมเขียนแบบนี้30มาจากไหนก็คือ3เหรียญ ตัวกลมก็คือ0เหมือนในบาทนั่นแหละ
อืม
แต่0งวดนี้น่าจะไม่มี
ครับ
ถ้ามีก็มีตัวล่าง ก็เนาะไม่รู้ขนาดนั้น
ครับต้องขอบคุณ
พอแล้ว
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ